วันนี้มีข่าวฝากหน่อยครับโอมปปสครับ นะ จะขอค่ารถหน่อย จะขึ้นมากรุงเทพจะมาติดตามกลุ่ม ที่นะครับ ศาลวินิจฉัยไปแล้วว่าไอ้พวกล้มล้างการปกครองเนี่ยโดยเฉพาะไอ้ผู้เฒ่าเนี่ยนะฮะ จะมาติดตามคดีที่กรุงเทพหน่อย นะครับก็เลยจะมาขอค่ารถหน่อย แอดมินก็เลยต้องทำคลิปให้ พี่น้องประชาชนได้รับรู้ นะฮะว่าเนี่ยครับเขาบอกว่า โอมปปสนี่เป็นกลุ่มที่เบี้ยน้อยหอยน้อยนะฮะเราก็ไม่ได้มีเงินทุนอะไรมากมายเขาบอกว่างั้น การที่จะขึ้นไปกรุงเทพแต่ละทีเนี่ยก็ต้องมีการค่าใช้จ่ายเยอะแยะมันจะเป็นค่าโรงแรม ค่ารถค่าลา นี่ยังไม่รวมถึงค่าดำเนินคดีต่างๆ นะครับ โอมปปสเขาก็ดำเนินการได้อย่าง เขาเรียกว่าอะไรอะ รวดเร็วฉับไว นะฮะ วันนี้เขามีภารกิจที่จะขึ้นมากรุงเทพเพื่อจะติดตามเร่งดำเนินคดีที่ว่าเป็นคดีตัดเลขคดีไปแล้วเนี่ย นะว่าไปถึงไหนแล้ว เร่งจัดการหน่อยมาตามดูหน่อยว่าเกียร์ว่างหรือเปล่าตำรวจเกียร์ว่างหรือเปล่า นะฮะ นี่ นะครับแอดมินก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะก็ไม่ค่อยมีตังค์ช่วงนี้ ไม่ค่อยมีตังค์ด้วยก็อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนที่รักสถาบัน นะครับก็ช่วยกัน สนับสนุนค่ารถแกหน่อยก็แล้วกัน นะ เพราะว่าถ้าไม่มีโอมปปสเนี่ยก็ไอ้พวกขนาดมีโอมปปสไอ้พวกช้างเจ้ามันก็ยัง หมิ่นไม่เว้นแต่ละวันเลยนะ มันก็ยังไม่เข็ดไม่หลาบไม่อะไรกันเลยนะ นะครับนางงามเวทีอย่างเงี้ยนะ ถ้าโอมไม่ไปแจ้งเนี่ยจะมีใครไปแจ้งไหม ไอ้นางงามไอ้ชังชาติน่ะ ก็มาพูดบอกประเทศเป็นเผด็จการอย่างเงี้ย นะครับเราต้องแก้112อย่างเงี้ย ไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวเงี้ย จะมีใครไปแก้จะมีใครไปแจ้งไหม ไอ้พวกบ่อนทำลายชาติพวกเนี้ย นะครับ นะ เนี่ยครับก็สนับสนุนแกหน่อยนะคนละ5 บาท10 บาทก็ได้ นะใครมีตังก็สนับสนุนไป แล้วแต่ นะครับ นะ โดยเฉพาะไอ้กระบวนการ3นิ้วเนี่ยตอนนี้มันเหิมเกิมหนักมากเลยนะมันคุกคามสบวนเสด็จแล้วนะแต่มันยังไม่เข้า112ไงถ้าเข้า112ตอนนี้กำลังโอมก็กำลังดูพิเคราะห์หลักฐานพิจารณาอยู่ว่า เป็นขบวนของใครนะครับเป็นขบวนของใคร นะ แล้วใครเป็นผู้ ขบวนการในตะโกนไล่อย่างเงี้ยเขาก็ไปพิจารณาอยู่ไม่ต้องห่วงถ้ามันเข้าก็โอมแจ้งแน่นอน นะครับนะก็มีการ ส่งให้ทีมงานเขาตรวจสอบดูอยู่ ตอนนี้ก็เขาเรียกว่า รอเพียงแต่ว่าใช้เวลาสักนิดหนึ่งบางคนบอกจัดการมันไม่ได้สักทีจัดการมันไม่ได้สักทีมันต้องใช้เวลาเป็นปีแหละครับ นะเป็นปีอ่ะ กว่าจะดำเนินคดีกว่าจะอะไร นะ ก็ทยอยทยอยติดคุกกันไป นะครับปีน่าจะปลายปีนู่นแหละ นะ หรือไม่ก็ปีหน้า นะถึงจะเห็นผลงานว่าติดคุกจริงเว้ยอะไร นะครับ มันต้องใช้กฎมันต้องใช้เวลานิดหนึ่งบางคนใจร้อนบอกเอ้ยทำไมเราทำอะไรพวกนี้ไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลย นะรัฐบาลทำไมไม่ทำเลยทำไมนะไอ้มันก็งงทำไมรัฐบาลไม่ทำ นะรัฐบาลน่าจะมาบริจาคให้โอมปปสบ้างนะ ครับมาช่วยแกหน่อยนะ เดี๋ยวไปว่ามากก็ไม่ได้ ว่าเดี๋ยว FC รัฐบาลก็มาทัวร์ลงแอดมิน นะฮะ นั่นแหละเอาเงินรัฐมนตรีดิจิตอลมาให้ โอมปปสดีกว่า นะ